ใดก็ถูกบ่มีพลาดแหมจั่งใดก็ถูกบ่มีพลาดแหมบ่มีพลาดแหม
เออ เอา เออ เอา เอา อืมครับเอา
ถูกซุงวด
ถูกทุกงวดเลยบ่ครับถูกซุงวดลางเที่ยลางเที่ยก็บนล่าง
ถูกซุงวด บ่ บ่พลาด แม่น
บ่มีพลาดเลย
บ่ทันเห็นพลาดเดะล่ะปีนี้
อืม
บ่ทันเห็นพลาดเดะล่ะปีนี้
อืมปีนี้ยังบ่ทันได้พลาด
แม่น
แม่ได้ได้ตารางนี่มาแต่โดนยังครับ
โอ้ได้มานี่มันเป็นสิบกว่าปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว
อืม อืม
แต่ก่อนนี่มันสิออกตั้งแต่อ่า มันสิมันซื้อเบิดทั้งสี่สิบล็อกนี่เลยเนี่ยสี่สิบโต้เนี่ย
โอ ซื้อเบิดเลย มันก็หลายเนาะ
ซื้อเบิดเลยหลายก็สร้าง แต่ว่ามันออกแต่บน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ สวัสดีครับแม่น้อยครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ่ะมื้อนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นโชควาสนา มื้อนี้แอดมินมางานศพมาอยู่วัดพอดีมาพ้อครับแม่น้อย <laughs> ที่จริงก็ฮู้จักเราอยู่แต่ว่าหั้งบ่ฮู้ว่าเรามีเลขสูตรนะครับก็เลยคุยกันเรื่องเลขคุยไปคุยมาเราบอกว่า เราถืกซุงวดถืกซุงวดอีหลีติแม่น้อย
ถูกซุงวดจ้า
ถืกซุงวด
แต่มันนั่งหลายโต
อืมเป็นเลขแบบใดเลขคำนวณเนาะ
มันเลขเลขคำนวณค่ะมัน
เลข
มันมันจะมีเลขวิ่งให้เราให้เราติดตามนะ
อืม
มีเลขงวดวันจันทร์นี่ก็มีเลขเก้าเลขสามเลขเจ็ด
ครับ
แล้วบัดนี้สูตรมันจะล็อกละสี่โตวรวมกันเป็นกับสิบสองโตวค่ะ ที่เขียนไว้
อืม
ก็แค่นั้นค่ะ
สรุปแล้ว แม่บ่ได้คำนวณเนาะ
บ่ได้คำนวณ
แต่แต่มันเป็นตาราง
มันเป็นตาราง
ครับเป็นตารางให้เบิ่ง
ตารางแบบว่า
ครับ
เราได้ สมมุติว่าเราได้หลักสี่เราก็มาเบิ่งหลักสี่เราก็ทุ่มไปเลยจั่งซี้ก็ได้
อืมครับ ครับ
จ้า
สสรุปแล้วคือว่าตัวเลขนี่ ของแม่น้อยนี่ มีตารางให้เบิ่งเนาะ
จ้า
เบิ่งตามวันที่หวยออกแม่นบ่ครับ
แม่น
ถ้าสมมุติว่าจั่งหวหวยออก วันอาทิตย์อะหวยออกวันอาทิตย์นี่มันจะมีเลขเลขหยังแหน่ครับ เป็นเลขหลัก
เลขอ่า
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์มันจะมีหนึ่งมีแปดมีสี่มีสี่หลักค่ะ หลักหนึ่งหลักแปดหลักสี่
อืม สามหลักบ่ครับ
สามหลัก
ครับ มีหนึ่งมีแปดมีสี่
มัน จ้ามันก็มาเข้าหลักสี่ค่ะ
อ๋อเฮาเฮาก็เบิ่งตาม
ตามหลัก
ตามหลักของมันบัดนี้
ตามหลัก
ครับ
ตารางวันจันทร์ลงมาค่ะ
อ๋ออัน ครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว เอฟ ซี จะบ่เข้าใจอธิบายหน่อยหนึ่งคือคือของแม่น้อยนี่บ่ได้คำนวณยากเพราะว่ามีตารางให้เบิ่งอยู่แล้ว
จ้า
แต่ว่าเบิ่งตามมื้อหวยออกนะครับ ถ้าออกวันอาทิตย์ เบิ่งวันอาทิตย์ อ่า มันจะมีเลขอยู่สสามตัวเนาะ
จ้า
มีเลขหลักอยู่สามตัวอ่า ทุกทุกวันที่หวยออกนี่ก็มีเลขอยู่สามตัวคือกันเบิดบ่ว่าจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสจังซี่มีมีวันละสามตัวคือกันแต่ตัวเลขจะบ่คือกัน ถ้าออกมื้อใดให้เบิ่งตาม
วันละสามหลัก
เลขนั้น อ๋อวันละสามหลักครับ
สิบสองตัว
อืมครับ เดี๋ยวบัดนี้ เดี๋ยวผมขอเบิ่งหน่อยหนึ่งได้บ่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอันนี้ให้เบิ่งแต่ว่าพี่น้องเบิ่งอาจจะบ่เข้าใจเนาะเพราะว่าแอดจะบ่ได้อธิบายมันตัวน้อย
จ้ะ จ้ะ
มันอธิบายยาก แต่การันตีได้อ่าแม่น้อยบอกว่าถ้าเลขนี่สมมุติว่ามันออกวันอาทิตย์เนาะ
จ้ะ
วันอาทิตย์นี่นี่ครับวันอาทิตย์เนาะโอ้ยอาจจะตัวน้อยจักหน่อย จะมีเลขอยู่หนึ่งมีแปดมีสี่ถ้าออกวันจันทร์จะมีเก้ามีสามมีเจ็ดจังซี่เนาะก็ไล่ไล่กันลงลงมาจนว่าฮอดวันเสาร์นะครับเอาก็พี่น้องเบิ่งตรงนี้สิยากงวดนี้เขาสิเป็นงวดแรกสิแหกหมานบ่เพราะว่าแม่น้อยเราบอกว่าถูก
วันอาทิตย์มันหนึ่ง อ่ามัน จ้ะ จ้ะ ถูกซุงวด
ถูกทุกงวดเลยบ่ครับถูกซุงวด
ถูกซุงวด บ่
ลางเทื่อลางเทื่อก็
บ่พลาด
บนล่าง
แม่น
บ่มีพลาดเลย
บ่ทันเห็นพลาดเดะล่ะปีนี้
อืมปีนี้ยังบ่ทันได้พลาด
แม่น
แม่ได้ได้ตารางนี่มาแต่โดนยังครับ
โอ้ ได้มานี่มันเป็นสิบกว่าปีแล้ว
อืม
แต่ก่อนนี่มันสิออกตั้งแต่ อ่า มันสิ มันซื้อเบิดทั้งสี่สิบล็อกนี่เลยเนี่ยสี่สิบตั้วเนี่ย
โอ ซื้อเบิดเลย มันก็หลายเนาะ
ซื้อเบิดเลยหลายก็ช่าง แต่ว่ามันออกแต่บน แต่ก่อนนี่มัน มันจะออกแต่บนเลยค่ะ สี่สิบตัวเนี่ย
อืม อืม
ก็ซื้อมาซื้อได้จนได้ อยากได้หยังก็ซื้อได้เบิดทุกอย่าง
มันคุ้มอยู่บ่แม่สี่สิบตัวนี่
คุ้มค่ะ ซื้อ
ถ้าถูก
เอาสมมุติว่ามันสี่สิบตัวแม่นบ่เราซื้อตัวละสิบบาท
ครับ
มันก็สี่ร้อยแม่นบ่
ครับ
บัดนี้มันก็ได้เจ็ดร้อยนี่ เราก็ได้กำไรสามร้อยแล้ว
อืม
บัดนี้ที่แรกแรกฉันก็ซื้อตัวละสิบก็ขึ้นยี่สิบ ก็ขึ้นมาห้าสิบ
อืม
ก็ขึ้นมาตัวละร้อย
อืมคือซื้อรวบเลย
จ้าร้อยหนึ่งนี่ก็คือสี่พัน
บ่ บ่ บ่ได้เบิ่งตามวัน
บ่
บัดนี้
ซื้อเบิดสี่สิบตัวเลย
โอ้ครับ
สิบปีที่แล้วมาเนี่ย
โอ้ได้มาตั้งแต่สิบปี
ได้มาตั้งได้สิบกว่าปีแล้วนี่ค่ะสูตรนี้
อืมเอาพี่น้องอย่าว่าเลขหลายตัวเด้อเพราะว่า คือมั่นใจได้ว่าถูกทุกงวดถูกแน่นอน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฉันสิเอาแต่แค่ไอ้
อ๋อ
เอาเอาแต่
เอาแค่หลักประจำวันมัน
แต่แค่หลักประจำวันมันสามหลัก
อ๋อ ก็มีเลขแค่สามตัว
หลัก หลักละสี่ตัวค่ะ
หลักหนึ่งจะมีอยู่สี่หางสี่สี่คู่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
เราก็มาเล่นสามหลักนี่
อ่ะตัวเลขก็จะได้หน่อยลงเนาะ
จ้ะ งวดที่แล้วก็หนึ่งแปดสี่ เอามาเบิ่งหลักสี่นี่มันก็มีสี่สาม
อืม
ฉันก็ได้จั่งซี้ละค่ะ
งวดที่แล้วออกวันอาทิตย์
แม่น
เลขหลักนี่มีอยู่หนึ่ง
หนึ่งแปดสี่
มีแปดแล้วก็มีสี่
จ้ะ
แล้วแล้วที่เขาจับคู่มามันก็ถือ
จ้ะ
สี่แปด
มันถูกสี่สามแหมค่ะ
โอ้ถือสี่สามว่างวดว่าหันสี่สามโอ้หลงหลงลืมเขาถือสี่สามเออแต่ในในหันก็มีเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้ะ
สี่สามเนาะ
จ้ะ
เอาเดี๋ยวพี่น้องสิว่าเว้าโดนก็อยากเว้าโดนเพราะว่าอยากอธิบายให้พี่น้องฟังว่า ตัวเลขเนี่ยต้องมีที่ไปที่มาเนาะเป็นตาเชื่อถือบ่แต่ว่างวดนี้เป็นงวดแรกที่ผมได้ขออนุญาตถ่ายทำแม่เนาะ
จ้า
อ่าออกสื่อแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ได้เอาไปเป็นแนวทางเนาะ
จ้า
ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วผ่านๆเนาะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับครับ
จ้า เบิ่งแล้วก็ก็งวดนี้สิเล่นบ่น้อ
เออ
หรือหรือสิเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
อืม ครับรอเบิ่งงวดหน้าเดี๋ยวถ้า
แม่น ถ้างวดหน้า ถ้างวดนี้มันเข้าอีกก็
ผมก็จะไปตามแม่น้อยละบาดนี้
แม่น
สิไปตามฮอดบ้านพุ่นละบาดนี้
ก็อยู่บ้านเดียวกันนั่นล่ะค่ะ
อ่ะ ครับก็ฮู้จักแม่น้อยอยู่แต่ว่าหั้งบ่ฮู้ว่าเรามีตารางตัวนี้เนาะเอาสำหรับมื้อนี้นะครับมีตัวเลขก็จะมีเลขสามเลขเจ็ด
เลขเก้า
เลขเก้ามีอยู่สามตัวแต่ว่าจับคู่ออกมานี่จะได้อย่างละสี่หางเนาะเอาตอนนี้แอดมินเขียนเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวเลขบนล่างเนาะแม่เนาะอันนี้
จ้า จ้า
ก็จะมีตัวเลขอยู่ประมาณนี้เนาะถือว่าเป็นงวดแรกเด้อพี่น้องถ้าว่าตัวเลขหลายตัวก็ลองเอาไปเทียบเคียงกับของผู้อื่นเบิ่งสูตรสูตรที่
ผู้นั้นผู้นี้ได้มาตัวใดก็มามาทุ่มในนี่ก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับถ้ามันตรงกันหรือว่ามีอยู่ในนี่เนาะครับแต่ว่าแม่น้อยบอกว่าซื้อเบิดนี่บ่มีขาดทุนถือทุกงวดเพราะว่าถือทุกงวด
แม่น ฉันเบิ่งเรื่อยเดะใน
เตี้ย
ในคลิปน่ะเบิ่งทุกอันเข้าแต่ของฉันนะ
เตี้ย เออ อืมของแม่น้อยนี่เขาเสียดายบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเอาเห็นแม่น้อยบอกว่าผู้ใดก็ถือกันว่าได้ซื้อรถนั่น
มาหัน
โอ้พี่หันพี่ปองเฮานี่บ่
แม่นขายผักอยู่ตลาดสด
โอ้ได้รถฟรีเลยคันหนึ่ง
แต่ก่อนเลา อั่น เขาลักกระเป๋าเลาไปเทิงเงินเทิงทองจักแสนบุเนี่ยบัดนี้
อืม อืม
ฉันก็เลยเหลือโตน ฉันก็เลยเอาสูตรนี้ไปให้
อืม
สี่สิบตัว แต่ก่อนมันเข้าแต่ไอ้ มัน มันเข้าแต่บนอย่างเดียว พวกฉันก็ซื้อถึงสี่สิบตัวค่ะ
อืม อืม เราก็เบิ่ง
ซื้อสี่สิบตัวบนอย่างเดียว บัดนี้ยายนั่นเลาใจกล้ายายหันน่ะ
เรากล้าทุ่ม
เลากล้าทุ่ม เลาก็ ที่แรกเลาเอาตัวละพัน
ครับ
พันหนึ่งเลาก็ได้เจ็ดหมื่นแล้วแม่นบ่
อืมครับ
หักเงินซื้อออกแล้วเลาก็เหลือใช้
เพราะว่าจั่งใดก็ถูกอยู่แล้ว
จั่งใดก็ถูก
เออ
บ่มีพลาดแหม
เอา อืมครับอ่ะบาดนี้เดี๋ยวพี่น้องสิว่า
<chuckles>
นานแล้วไม่ได้ดูตัวเลขอันผมขออนุญาตให้แม่ถือให้อันอันนี้ผมเขียนให้เนาะของงวด
จ้า
ของงวดวันที่
วันที่สิบหก
งวดวันที่สิบหก
ธันวาค่ะ
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแม่น้อยนะครับออกสื่อครั้งแรกนะครับถูกทุกงวดแต่ว่าตัวเลขนี่ค่อนข้างเสียหลายนะครับก็บ่เป็นหยังแต่ถ้าถ้าซื้อถ้ามันถูกแน่นอนนี่ก็บ่ขาดทุนเนาะแม่เนาะ
แม่น
ถ้าถูกถ้ามีตัวถูกนี่บ่ขาดทุนเผลอๆมาทั้งบนทั้งล่างนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ถ้ายังบ่ทันได้เชื่อก็ลองแคปหน้าจอไว้เบิ่ง
ก็ลองเบิ่งไว้ก่อน
ครับงวดถ้าถ้าเข้างวดนี้งวดหน้าจังใดแม่น้อยดังแท้ผมต้องไปตามฮอดบ้าน อ่าพี่น้องแคปได้แคปไปเบิ้งนะครับ เป็นแนวทางเด้อครับครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับอ่าสำหรับตัวเลขนะครับ ไปบนไปล่างนะครับอ่าพี่น้องกลับน้ำเนาะแม่เนาะกลับน้ำบ่
บ่ได้กลับค่ะ
บ่ต้องกลับเลยบ่นี่
บ่
โอ้บ่ต้องกลับอ่ะไม่ต้องกลับนะครับสิบสองหางเท่านั้นนะครับแม่น้อยบอกว่าไม่ต้องกลับถูกทุกงวดอ่ะโอเคครับแม่พอพอแล้วครับโชว์โดนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอัน เอ ไอ เขาที่บล็อกช่องผม
ค่ะ
<laughs> อ่าสุดท้ายท้ายสุด ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ ถือว่าเป็นออกสื่อครั้งแรกก็ได้เนาะ
โอ้สาธุอยู่ในวัดในวาให้เขาให้นี่ให้เพิ่นเด
อ่ะ อ่าสาธุครับสาธุ
้อ
ครับสุดท้ายก็ต้องขอบคุณแม่น้อยหลายๆครับผมที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะจังใดลูกก็จะไปตามอีกเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
ครับขอบคุณแม่น้อยหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ